วันนี้จะขออนุญาตฝากคาถาอายุยืนแก่ญาติโยมทุกๆท่าน ไม่ใช่คาถาของอาตมานะโยม เป็นคาถาของพระพุทธเจ้า มีชื่อเป็นตัวธรรมะว่าอายุวัฒนธรรม หรืออายุวัฒนคาถา แปลว่าคาถาที่จะทำให้คนนั้นมีสุขภาพแข็งแรง และก็มีอายุยืนควบคู่กันไป ปฏิบัติง่ายมากโยมมีอยู่ห้าข้อเอง ข้อที่หนึ่งสัปปายการีเป็นภาษาบาลี พอได้ฟังภาษาบาลีโยมเริ่มปวดหัวแล้ว ไม่เป็นไร เอามาแปลให้ได้ สัปปายการีแปลว่า สร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิต คืออย่าทรมานชีวิตตัวเองมากจนเกินไป เวลาทำงานก็ทำ เวลาพักก็พัก ให้การทำงานกับการพักผ่อนเป็นไปอย่างสมดุล มันคนบางคนที่ทำแต่งานอย่างเดียว แต่ว่าไม่รู้จักการพักผ่อนเลย ผลสุดท้ายก็จะเกิดภาวะที่มากล่าวในเบื้องต้น คือมีเงินมากเก็บเงินไว้มาก แต่ก็ไม่ได้ใช้ โยมอย่าลืมนะฮะ ทรัพยวัตถุทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวงเนี่ย จะเป็นของเราเพียงแค่ลมหายใจสุดท้ายเท่านั้นแหละโยม เมื่อลมหายใจสุดท้ายของเราออกจากร่างเมื่อไหร่ ทรัพย์สินทั้งหมดที่เราแสวงหามาเนี่ย โยมจะได้บ้านมากี่หลังได้ที่มากี่ไร่ มีเงินฝากในธนาคารกี่หมื่นกี่แสนล้าน มีรถกี่คัน สิ่งเหล่านั้นพอเราสิ้นลมก็จะตกเป็นของคนอื่นทันที เพราะฉะนั้นรายการทำงานของเราจึงต้องควบคู่กันไป ทำงานด้วยพักผ่อนไปด้วย ก็จะทำให้มีสุขภาพแข็งแรง มีอายุยืน โอกาสที่จะผันทรัพย์ที่เราหามาได้ไปสู่การสร้างคุณงามความดี ก็มีโอกาสมากขึ้น อันนี้คือคาถาข้อที่หนึ่ง โยมจำได้ไหม สัปปายการี เรียกว่าสร้างความสะดวกสบายให้กับชีวิต อย่าทรมานชีวิตตัวเองมากจนเกินไป ภาษาไทยง่ายๆ รู้จักการพักผ่อน นี่คือข้อที่หนึ่ง ส่วนคาถาข้อที่สองท่านใช้คำว่า สัปปาเยมัตตัญญู แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่า รู้จักประมาณในความสะดวกสบาย โยมจะเห็นข้อแตกต่างนะ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเรียกว่า สร้างความสะดวกสบาย แต่ข้อที่สองให้รู้จักประมาณในความสะดวกสบาย สำหรับญาติโยมหลายๆท่านซึ่งเป็นคนมีบุญ เกิดมาแล้วเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ไม่จำเป็นต้องขวนขวายอะไรมาก มีลูกดี ลูกดูแลเตรียมทุกอย่างให้พ่อแม่ดีหมด หลังจากที่เราเกษียณแล้ว หรือตั้งแต่ก่อนเกษียณอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ชีวิตสุขสบายเลยโยม มันอย่าติดกับความสุข เมื่อไหร่โยมไม่ขยันออกกำลังกายไม่ขยันเดินไม่ขยันทำอะไรบ้างเนี่ย สุดท้ายอายุจะยืนไหมโยม ไม่ยืนทานข้าวเสร็จดูทีวี ขณะดูทีวีไปก็มีขนมขบเคี้ยวตั้งอยู่ใกล้ๆก็ทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ น้ำหนักก็เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน ผลสุดท้ายก็แย่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสัปปาเยมัตตัญญูรู้จักประมาณในความสะดวกสบาย ให้ร่างกายได้ขยับเขยื้อนบ้างออกกำลังกาย ถ้าออกกำลังกายที่อื่นแล้วไม่สะดวกวิธีการออกกำลังกายแล้วได้บุญมากที่สุดคือทำอะไรโยมเดินจงกรม โอ้นี่สุดยอดมากโยมเดินจงกรมไปกลับไปกลับไปกลับอยู่ที่บ้านเนี่ยร่างกายก็แข็งแรงคุณธรรมในจิตก็เพิ่มขึ้น มันมีอะไรจะวิเศษไปมากกว่านี้นี่เป็นบุญของชาวพุทธทุกคนนะ ศาสนาอื่นก็ไม่มีโยมมีแต่ศาสนาพุทธเนี่ยร่างกายก็แข็งแรงบุญก็เกิดในขณะที่เราเดินจงกรมอันนี้คือคาถาข้อที่สองสัปปาเยมัตตัญญูรู้จักประมาณในความสะดวกสบายอย่าติดกับความสุขมากจนเกินไป ส่วนคาถาข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมาก ท่านใช้ภาษาบาลีว่า ปริณตะโภชี แปลว่า บริโภคอาหารที่ย่อยง่าย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านทั่วๆไปก็คืออย่าเห็นแก่ปากแก่ท้อง อย่าเห็นแก่การกิน ไม่ว่าอะไรที่เราชอบถึงแม้จะชอบเท่าไหร่แต่ถ้ามันเป็นพิษเป็นภัยต่อสุขภาพก็ต้องรู้จักเว้นช่วงนี้มีข้าวเหนียวทุเรียนเยอะ หลายคนก็ทานแต่ข้าวเหนียวทุเรียนแต่ว่าทานไปแล้ว น้ำตาลมันขึ้นทุกวันทุกวันไม่ไหวนะโยม วันก่อนมาออกไปบิณฑบาตโยมจอดรถปั๊บเอาทุเรียนมาเกือบจะทั้งลูก มาถึงถวายอาตมาบอกว่าแม่ชอบทุเรียนมาก พระอาจารย์ช่วยฉันทุเรียนให้แม่หน่อย มานึกในใจนะไม่ได้พูดออกไปนึกในใจว่าเป็นความโชคดีของโยมแม่โยมแต่อาจจะเป็นความโชคร้ายของอาตมาถ้าฉันหมดทั้งลูกนี้คงจะแย่น่าดูแต่เราก็ไม่พูดฮะเพื่อเป็นการทำลายไม่อยากจะเป็นการทำลายเรียกว่าจิตศรัทธาของญาติโยมก็รับมาแล้วก็แบ่งให้รูปอื่นได้ฉันไปได้ ได้สงเคราะห์ญาติโยมไปเพราะฉะนั้นบริโภคอาหารที่ย่อยง่าย สิ่งเหล่านี้พระพุทธเจ้าท่าน ตรัสเตือนไว้ตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วโยม สองพันหกร้อย ปีแล้วให้พระเราระมัดระวังในเรื่องของการทานอาหารและโยมทุกท่านก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ เพราะในปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ระมัดระวังเรื่องการทานอาหารเนี่ย ผลสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่เจ็บป่วยเพราะอาหาร เวลาโยมถวายพระก็เช่นเดียวกันนะโยมมาเป็นกังวลมากโยมถวายอาหารพระเนี่ยโยมไม่ต้องไปยืนจ้อง เพราะหลายคนอุตส่าห์ลุกขึ้นแต่เช้านะตีสี่ตีห้ามาทำอาหารอันเวลาพระไปตักโยมก็ไปยืนมอง พระอาจารย์โยมตื่นตั้งแต่ตีห้า ทำอาหารมาถวายพระอาจารย์ พระอาจารย์ช่วยชิมหน่อยนะ ถ้าโยมยี่สิบคนที่นำอาหารมาวางแล้วอาตมาจะต้องชิมทั้งยี่สิบอย่างเนี่ยมันเป็นความทุกข์เลยนะโยมกลับไปนั่งปลื้มใจปิติใจโอ้พระอาจารย์ฉันอาหารที่เราทำทำมาถวาย แต่หลังจากฉันเสร็จแล้วเนี่ยอาตมาเป็นนอนลำบากอยู่คนเดียวที่โรงพยาบาลสงฆ์นะโยมมันถวายแล้วถวายเลย คือท่านจะฉันหรือไม่ฉันท่านพิจารณาอะไรที่เหมาะไม่เหมาะกับสุขภาพของท่านสิ่งใดที่เหมาะท่านก็ฉันสิ่งใดที่ไม่เหมาะท่านอาจจะฉันเพียงแค่เล็กน้อย โยมจะได้ไม่จิตตกที่พูดอย่างนี้ เพื่อรักษาจิตของโยมเพราะอะไร ถ้าโยมไปยืนคอยมองเนี่ยแล้วถ้าพระไม่ฉันโยมจิตตกไหม จิตตก เราอุตส่าห์ลุกขึ้นมาทำอาหารตั้งแต่ตีห้าไม่ฉันเลย พระวัดนี้หยิ่งจัง ต่อไปไม่มาแล้ววันนี้เอาเดือดร้อนพระอีกโยมเพราะฉะนั้นเพื่อรักษา ความดีที่มีอยู่ในจิตเต็มร้อยมาตั้งแต่เริ่มคิดจะทำ ทำบุญแล้วอ่ะตั้งแต่เริ่มคิดจะทำอาหารแล้วมีความดีเกิดขึ้นเต็มร้อยมีบุญเกิดขึ้นเต็มร้อยก็รักษาบุญนั้นไว้ให้อยู่โยมอย่าให้ความรู้สึกใดๆมาเป็นตัวดึงบารมีดึงบุญที่พึงเกิดเนี่ยให้มันลดให้มันลดไป เราจงเป็นคนที่ทำบุญอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นปริณตโภชีแม้แต่ตัวญาติโยมเองก็เช่นเดียวกัน ต่อไปนี้ต้องเป็นคนที่รู้จักประมาณในการทานอาหารมาเคยเจอคนที่อายุเยอะๆท่านหนึ่งเนี่ยอายุท่านเยอะแล้วแต่สุขภาพท่านดีมาก มาก็ถามว่าโยมยายมีสูตรอะไรอ่ะทำไมอายุเยอะแล้วแต่สุขภาพยังดีเลย ท่านบอกว่ามีสูตรพิเศษพระอาจารย์ สูตรพิเศษสำหรับทำให้คนอายุยืนหนึ่งกินปลาเป็นหลักสองกินผักเป็นยาสามกินกล้วยน้ำว้าสี่เดินห้าพันเก้า โยมทำได้ปะ กินปลาเป็นหลักเพราะปลาทานไปแล้วมันย่อยง่าย อายุมากๆไม่ควรจะทานเนื้อเยอะกินผักเป็นยาเน้นพืชสมุนไพร กินกล้วยน้ำว้ามีระบบหรือมีคุณค่าที่ดีกับระบบการขับถ่ายแต่ก็ต้องเลือกกล้วยที่มันไม่สุกมากจนเกินไป เดิน ห้าพันเก้า ออกกำลังกาย โยมเดินถึงไม่วันละ ห้าพันเก้า ไม่ใช่เดินทำงานนะโยมเดินคือตั้งใจเดินออกกำลังกายในปัจจุบันเขามีโทรศัพท์สำหรับที่จะตรวจเช็คได้แล้วว่าวันไหนเดินได้เท่าไหร่ที่จริง ห้าพันเก้า ในปัจจุบันเนี่ยน่าจะน้อยแล้วด้วยซ้ำไปต้องเพิ่มขึ้นเป็น สอง เก้าพันเก้า แล้วเหรอหรือเป็นหมื่นเลยโยม เป็นหมื่นสองหมื่นเก้าได้เลยถ้ามีเวลาสุขภาพร่างกายจะได้ดีขึ้นเราก็เปลี่ยนมาเดินจงกรมในบ้านแล้วกันโยมเดินกลับไปเดินกลับมาอันนี้คือข้อที่สาม ข้อที่สี่กาลจารี ทำทุกอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอนเป็นเวลา ก็จะทำให้สุขภาพดีขึ้นทานอาหารเป็นเวลาพักผ่อนเป็นเวลาขับถ่ายเป็นเวลา สิ่งเหล่านี้จะทำให้สุขภาพร่างกายดีเมื่อสุขภาพร่างกายดีอายุก็จะยืนและมีโอกาสในการสร้างบารมีมากยิ่งขึ้นส่วนข้อที่ห้าสำคัญที่สุด ท่านใช้คำว่าพรหมจารี พรหมจารีแปลว่าอะไรโยม ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติธรรม สี่ข้อเบื้องต้นรักษาสุขภาพกายหนึ่งข้อสุดท้ายดูแลสุขภาพ ใจ โยมดูแลสุขภาพกายดีหมดทุกข้อไม่บกพร่องเลย แต่โยมเป็นคนขี้หงุดหงิดเป็นคนขี้โกรธเป็นคนขี้โวยวายเป็นคนที่ คิดอะไรในเชิงลบตลอด ไอ้สี่ข้อเบื้องต้นช่วยไหวไหมโยม ช่วยไม่ได้เลย เพราะกายกับจิตต้องสัมพันธ์ไปด้วยกันรักษาดูแลสุขภาพดีแล้วต้องดูแลสุขภาพจิตควบคู่กันไป ให้เป็นคนที่โกรธช้าและหายเร็ว หรือถ้าไม่โกรธได้เนี่ยดีที่สุดเป็นคนที่รับรู้อารมณ์ทันอารมณ์และปล่อยได้วางได้ จิตอยู่กับบุญจิตอยู่กับกุศลจิตอยู่กับความสุขตลอดเวลาอย่างเนี้ยจะช่วยทำให้สุขภาพร่างกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีเดินไปอย่างสอดคล้องกันเราก็จะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงและก็มีอายุยืนมีไว้เพื่อการสร้างบารมีโยมตราบใดที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจ เราก็มีโอกาสที่จะสร้างบารมีมากกว่าคนอื่น